มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรนะคะเตรียมจัดงานฉลองครบร้อยปีชาตกาลหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกค่ะ โดยนายสมพรเทพสิทธาประธานมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรพร้อมด้วยนายนรชิตสิงหเสนีปลัดกระทรวงการต่างประเทศนางพิชยาเมืองนาวผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานฉลองครบร้อยปีชาตกาลหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศพร้อมกับจะมีการจัดนิทรรศการชีวประวัติและผลงานตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร โดยในงานนะคะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศจะเสด็จเป็นองค์ประธาน ภายในงานค่ะจะมีการจัดกิจกรรมมากมายทีเดียวพร้อมกับมอบรางวัลร้อยปีชาตกาลหม่อมงามจิตบุรฉัตรแก่ผู้มีผลงานดีเด่นด้านต่างๆนอกจากนี้นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยได้มีการจัดรายการพิเศษเพื่อที่จะเผยแพร่เกียรติคุณหม่อมงามจิตบุรฉัตรในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกาอีกด้วยค่ะ